Drop it.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ รู้จริงรู้ลึกคดีปกครอง โดยสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา ที่จะนำสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจ มาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังเช่นเคยค่ะ พบกันทางระบบออนไลน์ทุกวันศุกร์ที่ 2 ของเดือนนะคะ ดิฉันสุกัญญาศรีหามงคลผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมารับชมรับฟังในหัวข้อคำสั่งทางปกครองที่มีลักษณะผิดพลาดอย่างชัดแจ้งและร้ายแรง โดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีศิริวัฒน์ สิมนาม พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานช่วยตุลาการ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านวิทยากร
สวัสดีครับผม
ค่ะ สำหรับคำสั่งทางปกครองที่มีลักษณะผิดพลาดอย่างชัดแจ้งและร้ายแรง
ครับ
มีลักษณะยังไงนั้น อยากจะขอให้ท่านวิทยากรได้ยกตัวอย่างคดีประกอบเพื่อให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะ
ครับขอบคุณคุณพิธีกรมากนะครับแต่ว่าต้องขออนุญาตท่านผู้ฟังและก็ท่านวิทยากรนะครับว่า
ค่ะ
ขออนุญาตถอดแมสเพื่อการบรรยายจะได้
สะดวกขึ้น
สะดวกยิ่งขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ครับ อย่างที่ขออนุญาตเรียกคุณเปิ้ลก็แล้วกันนะครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ที่ท่านพิธีกร สอบถามมาเมื่อกี้นะครับผมก็ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงคำสั่งทางปกครอง ที่มีลักษณะผิดพลาด อย่างชัดแจ้งและร้ายแรงนะฮะก็จะเรียนท่านผู้ฟังบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะทางบ้านว่าศาลปกครองเนี่ย
ค่ะ
มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอย่างไรบ้างแต่ว่าที่เกี่ยวข้องที่เราจะพูดถึงวันนี้นะฮะก็
ค่ะ
หนึ่งในประเภทคดีที่ศาลปกครองมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีนะฮะคุณเปิ้ลท่านผู้ฟังก็คือคดีพิพาท
ค่ะ
อันเกิดจากหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
อย่างเช่นออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับผมซึ่งเป็นที่มาของที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับคุณเปิ้ลและก็ท่านผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
คำสั่งทางปกครองที่มีลักษณะผิดพลาดอย่างชัดแจ้งและร้ายแรงเนี่ยเป็นยังไง บางที การอธิบายอาจจะ ฟังยากนิดหน่อยวันนี้ก็เลยมีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด
ค่ะ
โดยที่ประชุมใหญ่นะฮะ
ค่ะ
วันนี้มา ประกอบการบรรยายให้พวกเราเข้าใจได้ยิ่งขึ้นนะฮะท่านผู้ฟัง
ค่ะ
คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ผมนำมาวันนี้ก็คือคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด ที่อบ 198/2565 นะฮะก็เพิ่งใหม่ๆนี่เองนะฮะคุณเปิ้ลท่านผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องก็มีอยู่ว่าผู้ฟ้องคดีนี้นะฮะเขาเป็นได้รับการบรรจุเป็นพนักงานส่วนตำบลได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นพนักงานส่วนตำบล ขององค์การบริหารส่วนตำบล นอหนูนะฮะ แล้วก็โดย ความเห็นชอบของ คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2ในคดีนี้นะครับผม โดยมีมติให้บรรจุและแต่งตั้งผู้สอบแข่งขันได้นะครับผมโดยมี โรงเรียนลอลิงนะครับผมเป็นผู้ดำเนินการจัดสอบแข่งขัน ทีนี้พอบรรจุแต่งตั้งแล้วก็ทำงานนะคุณเปิ้ลท่านผู้ฟัง อยู่ต่อมาปรากฏว่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับผมก็คือผู้ถูกฟ้องคดีที่1ในคดีนี้นะฮะ มีคำสั่ง ให้ออกจากราชการนะครับโดยคำสั่งที่ท่านนายกมีคำสั่งนะฮะคุณเปิ้ลท่านผู้ฟัง ก็ได้อ้างมติของ ผู้ถูกฟ้องคดีที่2ก็คือคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดอุดรธานีนะครับผมต้องบอกท่านผู้ฟังและก็คุณเปิ้ลก่อนบรรจุเนี่ยเขาก็จะมี โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดอุดรธานีใช่ไหมครับผมมีมติเห็นชอบแล้ว ก็เลยมีคำสั่งบรรจุและแต่งตั้งแต่ว่าพอมีคำสั่งให้ออกจากราชการนะครับผมก็อ้างว่าตามมติของคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดอุดรธานี ที่มีมติให้ดำเนินการตามมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่3ก็คือคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล ซึ่งคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเนี่ย ท่านเห็นว่ามติที่ คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดอุดรธานีเนี่ย มีมติให้บรรจุและแต่งตั้งเนี่ย มันน่าจะไม่ชอบก็มีมติเพิกถอนนะครับผมเพราะฉะนั้น ผลก็คือว่า คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดอุดรธานีเนี่ยมีมติให้ดำเนินการตามคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล ก็เลย นายกก็เลยมีคำสั่ง ให้ออกจากราชการนะครับผมทีนี้เมื่อมีคำสั่งให้ออกจากราชการแล้วเนี่ย ผู้ฟ้องคดีก็เห็นว่าเอ๊ะ คำสั่งของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน่ะ ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่าตนเองเนี่ย สอบมาด้วยความ สุจริตใช่ไหมครับคุณเปิ้ลก็เลยยื่นอุทธรณ์ ต่อ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคนที่ออกคำสั่งนะฮะ จนแล้วจนรอดก็รออยู่ว่าเอ๊ะ การอุทธรณ์ไปเนี่ยจะผลจะเป็นยังไงแต่ก็ไม่รับการพิจารณาหรือแก้ไขนะฮะก็เลยนำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครองนะฮะโดยขอให้เพิกถอนคำสั่ง ที่ให้ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการนะครับคุณเปิ้ลท่านผู้ฟัง ทีนี้ ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยท่านจะวินิจฉัยคดีนี้ยังไงนะฮะ ก่อนที่จะไปฟัง ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยยังไงนะคุณเปิ้ลผมขอแจ้งข้อกฎหมายในคดีนี้ให้ท่านผู้ฟังแล้วก็คุณเปิ้ลฟังนิดนึงนะครับผมกรณีในการจัดสอบเนี่ยมันก็จะต้องมีประกาศนะครับผม วางหลักเกณฑ์ระเบียบเกี่ยวกับการสอบนะฮะซึ่งในที่นี้เนี่ย ในการสอบของ องค์การบริหารส่วนตำบลนี้นะครับผมก็มีประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการคัดเลือกโดยการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นพนักงาน ส่วนตำบลพ.ศ. 2555 และก็คุณเปิ้ลครับมีอีกประกาศคณะกรรมการกลางโทษทีครับประกาศคณะกรรมการ พนักงานส่วนตำบลจังหวัดอุดรธานี ทั้งสองประกาศนี้ก็คล้ายๆกันก็คือว่าในการจัดสอบขององค์การบริหารส่วนตำบลน่ะ จะต้องมีหน่วยงานกลางนะครับผมก็คือได้รับการคัดเลือกกับพนักงานคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลในที่นี้ก็คือจังหวัดอุดรธานีเนี่ยคัดเลือกจากสถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานของรัฐที่เห็นสมควรนะฮะให้มาเป็นผู้ดำเนินการสอบแข่งขันก็คือมีหน่วยงานกลางก็คืออบต.ไม่ได้จัดสอบเองนะครับคุณเปิ้ลและก็ท่านผู้ฟัง ก็ปรากฏว่าในคดีนี้เนี่ย คณะกรรมการ พนักงานส่วนตำบลจังหวัดอุดรธานีเนี่ยได้คัดเลือก โรงเรียนลอลิงที่ว่าดังกล่าวข้างต้นนะฮะ เป็นผู้จัดสอบ แข่งขันของอบต.นี้นะครับผมพอได้รับการจัดสอบแข่งขันแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับผมก็มาฟังว่าศาลปกครองสูงสุดโดยที่ประชุมใหญ่ ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดนะฮะท่านวินิจฉัยว่า ประกาศทั้งสองฉบับดังกล่าวที่ผมอ้างนะฮะว่า เขามีหลักเกณฑ์และวิธีการในการจัดสอบแข่งขันพอสรุปได้ดังนี้นะครับคุณเปิ้ลและท่านผู้ฟังว่า ในการจัดสอบเนี่ย คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดอุดรธานีเนี่ยต้องคัดเลือกสถาบันการศึกษานะฮะหรือหน่วยงานของรัฐที่เห็นสมควรนะครับผม ดำเนินการจัดสอบแข่งขัน โดยดำเนินการ ออกข้อสอบนะคุณเปิ้ลแล้วก็ตรวจข้อสอบ แล้วก็ประมวลผลคะแนนหรือดำเนินการอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะ โดยเพื่อความโปร่งใสนะฮะคุณเปิ้ลในการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการคณะต่างๆนะครับผมมันมีหลายขั้นตอนนะครับอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ย ให้ช่วยกันดำเนินการจัดสอบให้เป็นรุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับผมซึ่งคณะกรรมการต่างๆเนี่ยอาจจะตรวจสอบซึ่งกันและกันเป็นการถ่วงดุลนะครับผมโดยเฉพาะการออกข้อสอบนะฮะกระบวนการออกข้อสอบและก็การเก็บข้อสอบเนี่ยจะต้องดำเนินการด้วยความรัดกุมนะครับท่านผู้ฟังเพื่อไม่ให้รั่วไหล ซึ่งอย่างที่ผมกล่าวมาเนี่ยหลักเกณฑ์ที่ประกาศทั้งสองฉบับวางไว้เนี่ยก็เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อประกันความเป็นธรรมในการสอบให้มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับแล้วก็ได้พนักงานส่วนตำบลที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งนะครับผมก็ ทีนี้ หลักเกณฑ์เมื่อเราทราบหลักเกณฑ์แล้วนะฮะศาลท่านก็วินิจฉัยว่า จากข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับผมปรากฏว่า โรงเรียนเนี่ยได้รับการคัดเลือกแล้วแต่ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับผม ท่านไม่ได้ดำเนินการจัดสอบโดยใช้บุคลากรและก็ดำเนินการทั้งหมดทั้งปวงด้วยโรงเรียนดังกล่าว ท่านในฐานะส่วนตัวนะฮะ กับอาจจะเพื่อนของท่านนะฮะผู้อำนวยการโรงเรียนอื่นๆอีก 4-5 คนนะฮะ มาดำเนินการจัดสอบเองนะครับผมโดยการออกข้อสอบตรวจข้อสอบประมวลผลข้อสอบดำเนินการอย่างนี้นะครับผม ทีนี้ มันก็ไม่ได้เดินการโดยโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกคือสถาบันการศึกษานะฮะ เมื่อผลเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นการ ขัดกับประกาศทั้งสองฉบับดังกล่าวข้างต้นที่ผมเรียนท่านผู้ฟังและคุณเปิ้ลทราบนะครับผม เมื่อขัดกับประกาศดังกล่าวแล้วเนี่ย ศาลท่านวินิจฉัยว่าในการสรรหาบุคคลที่จะมาบรรจุแต่งตั้งเป็นพนักงานส่วนตำบลเนี่ยขั้นตอนการ สอบคัดเลือกเนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่มีสาระสำคัญ
ใช่ค่ะ
เมื่อการสอบมีสาระสำคัญแล้วนะคุณเปิ้ลแต่การจัดสอบเนี่ยดำเนินการโดยบุคคลคนเดียวทั้งหมด ครับผมตั้งแต่การออกข้อสอบ การตรวจข้อสอบการประมวล ผลคะแนนนะฮะไม่ดำเนินการโดยโรงเรียนเนี่ยมันทำให้การ สอบเนี่ยเป็นการ เห็นว่าเป็นการ ไม่ได้มาตรฐานนะครับผมถือเป็นการ ไม่เป็นไปตามประกาศทั้งสองฉบับ ก็เลยเป็นการทุจริตและผิดกฎหมายโดยชัดแจ้ง เมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่2คือคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดอุดรธานีเนี่ยได้มีมติให้ บรรจุและแต่งตั้ง ผู้ฟ้องคดีเป็นพนักงานส่วนตำบลนะครับผมแล้วผู้ถูกฟ้องคดีที่1คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนำมติดังกล่าวเนี่ย มามีคำสั่งบรรจุและแต่งตั้งเนี่ย คำสั่งดังกล่าวเนี่ยจึงมีลักษณะที่ ผิดพลาดอย่างชัดแจ้งและร้ายแรงซึ่งในทางกฎหมายนะครับท่านผู้ฟังและก็คุณเปิ้ลครับก็ถือเสมือนว่าไม่มีคำสั่งเช่นนั้นเลย และผู้ถูกฟ้องคดีที่1ก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเพิกถอนคำสั่งบรรจุและแต่งตั้ง ผู้ฟ้องคดี และก็ ไม่จำเป็นต้องนำหลักกฎหมายว่าด้วยวิธี ปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับผมมาใช้บังคับในส่วนของการเพิกถอนคำสั่งนะฮะโดยหลักเกี่ยวกับความเชื่อโดยสุจริตของผู้ฟ้องคดีนะฮะและก็ การเพิกถอนการมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยพ้นจากตำแหน่งพนักงานราชการภายใน 90 วันนับตั้งแต่วันที่รู้เหตุแห่งการเพิกถอนคำสั่งมาใช้บังคับนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่1คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ จึงเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว
ค่ะ
เมื่อ เป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยศาลปกครองสูงสุดก็เห็นว่าการที่ศาลปกครองชั้นต้นพิพากษายกฟ้องศาลปกครองสูงสุดท่านก็เห็นด้วยนะครับก็พิพากษายืน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใน คำพิพากษาที่ผมยกตัวอย่างมานี่นะครับผมเคยมีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่
ค่ะ
เมื่อสมัยที่ศาลปกครองมีการจัดตั้งขึ้นใหม่ๆนะครับผมเป็นคำพิพากษา
ค่ะ
ที่คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับท่านผู้ฟังที่อ 47/2546 นะฮะท่านผู้ฟังก็ลองไปศึกษาดูนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ และในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะท่านวิทยากรมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมผู้ฟังเพิ่มเติมไหมคะ
ครับจากที่ ผมได้พูดถึงคำสั่งทางปกครองที่มีลักษณะผิดพลาดอย่างชัดแจ้งและร้ายแรงนะฮะและก็ยกตัวอย่างคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด
ค่ะ
โดยที่ประชุมใหญ่มาให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้นะครับผม
ค่ะ
ก็อยากจะฝากถึง หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐและก็เพื่อนข้าราชการที่ปฏิบัติงานโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายนะครับผมก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามกฎหมายนะครับผมถ้าเกิดคำสั่งทางปกครองนั้นนะ หรือการกระทำอำนาจ อาศัยอำนาจแล้วก็มีคำสั่ง มันไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยชัดแจ้งนะฮะมันก็จะถือว่าไม่ชอบแล้วก็อาจจะทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับความเดือดร้อนครับผมก็มีข้อคิดที่ฝากเพียงแค่นี้ครับคุณเปิ้ลครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณว่าที่ร้อยตรีศิริวัฒน์ สิมนามพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานช่วยตุลาการที่มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ และขอขอบคุณคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาด้วยดีมาโดยตลอดนะคะ หากต้องการติดตามรับชมรายการรู้จริงรู้ลึกคดีปกครองย้อนหลังสามารถรับชมได้ผ่านช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Podcast หรือ YouTube ในชื่อสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาและกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันศุกร์ที่ 2 ของเดือนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มุ่งมั่นราชการด้วยความภักดี เพราะเรานี้ศาลปกครองของปวงชน จะฝ่าฟันสู้เพื่อความ ยุติธรรม